นมัสการจ้ะปู่
เจริญพรจ้าสาวนา
จ้าปู่ว่าไงวันนี้ ฝันดี
ว่าจะปล่อยหวยไทยหลวงปู่ปล่อยไปยัง
ปล่อยไปแล้วเจ้าค่ะ ลงคลิป
ปล่อยแต่สองตัวล่างใช่ไหม
จ้าลงคลิปไปแล้ว
ลงคลิปไปสองตัวล่างใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวจะทวนให้ปู่ฟังเนาะนี่เดี๋ยวดูก่อนว่า ปู่ ตัวเลขปู่ให้มาปล่อยตัวไหนเนาะเดี๋ยว ปู่ปล่อยวิ่งบน ไปที่4กับ0ก็296 496 244 96แล้วก็44จ้ะแล้วเลขล่างก็4กับ0เหมือนกันวิ่งแล้วก็94กับ90เจ้าค่ะ
ปล่อยเลขล่างไปอีกคลิปหนึ่งดิ
จ้ะค่ะปู่ยังไงงวดนี้
อยากพร้อมอย่าง
จ้ะค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยเนาะสาวนาเนาะ
จ้ะ จ้ะค่ะ
เจริญพรเลยเนาะสาวนา
จ้ะค่ะ
FC ทุกคนที่ดูหลวงปู่อยู่ดูสาวนาฟังหลวงปู่อยู่เนาะ
จ้ะ
นี่จะปล่อย หวยไทยนั่นแหละเหมือนเดิมนะมันได้เลขล่างมา
ค่ะ ค่ะ
และล่างโดยเฉพาะเลยนะ
จ้ะ
ล่างโดยเฉพาะ
ค่ะ
ปล่อยเลขล่างโดยเฉพาะแล้วก็เลขบนก็เลขบนโดยเฉพาะเลยนะ
ค่ะ จ้ะค่ะปู่
ข้างล่างข้างบนเลยสลับกันล่างก็อยู่ล่างบนก็อยู่บนเลยนะ
ค่ะค่ะ
แยกกันมาเลยนะ
ค่ะปู่
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเนาะมันทำให้อย่างมาละเอียดวันนี้ก็จะปล่อยเลขวิ่งบนเลยนะ
จ้ะ ค่ะ
2 กับ 4
วิ่งบนไปที่2กับ4จ้ะ
จับคู่ บน
ค่ะ
3 ตัว
ค่ะ
9 4 6
9 4 6
1 9 6
1 9 6
บน4 6
4 6
9 6
9 6
ล่าง
จ้ะ
29
29
49
49
ไม่ต้องขึ้นบนเลยแล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยนะ
อ๋อค่ะปู่
29เนี่ย49เนี่ยล่างไม่ต้องกลับเลยเข้ามา3 งวดแล้วนะสาวนานะ
อ๋อค่ะจ้ะ
เข้าตั้งแต่06มาเลยนะมันวิ่งลงล่างหมดนะ
อืมค่ะ
ตั้งแต่06มา19แล้วมา26งวดนี้มันได้29กับ49แล้วก็ไม่ต้องกลับถ้ามานะ
ค่ะอืม
แยก เป็นบนไปล่างเลยแต่หลวงปู่ว่าเนี่ยถ้าใครจับได้นะ946เนี่ยติดไว้เลยนะเผื่อจะเข้ารางวัลใหญ่นะ
โอ้
196เนี่ยนะ
ค่ะค่ะปู่
จากปูจับไว้แยกจากล่างนะให้ถือแต่เป็นตัวบนนะ
จ้า
946เนี่ยก็196เนี่ยนะ
ค่ะ
หาจับลอตเตอรี่ไว้
ค่ะปู่
มัน เพื่อจะเข้ารางวัลใหญ่นะ
อืม
เนี่ย หลวงปู่ก็มั่นใจเลยเนี่ย46 เนี่ยบนนะ
อืม จ้าค่ะ
บนเลยนะแล้วก็ไม่ต้องกลับเลยนะหวยหลวงปู่เนี่ยถ้ามานะมันเป็นเลขปักหลัก
เอาตรงๆเลยใช่ไหมคะเจ้าคะ
ใช่ตรงๆเลยนะ
ค่ะ
ใครอยากกลับก็กลับแต่ไม่ต้องลงล่างนะเลขไม่เคยลงล่างนะแต่เลขบนนี่แหละที่ให้ไปบนเนี่ยนะ
จ้า จ้า
4เนี่ยไว้เปลี่ยนนี่ไม่ได้422นะ
จ้า
ค่อยดูมันจะลงล่างอีกไหมมันลงล่างมาแล้ว3 งวดนะสาวนานะ
ค่ะจ้า
ตั้งแต่60เลยนะ
อืม
ของเราได้0กับ6มาล่างเราให้บน
จ้า
ได้1กับ9มา ให้บนลงล่างนี่อีกนะ
อืม จ้า ค่ะ
งวดที่ผ่านมาที่ให้สาวนาไปนะ
จ้า
ก็2กับ6ให้บนเหมือนกันลงล่างอีก
อืม
งวดนี้เลยให้ล่างเลยนะ
ค่ะ จ้า
29กับ 49ไม่ต้องกลับเลยถ้ามาไม่ต้องกลับ
ค่ะปู่ ตรงๆเลยเนาะ
นะ
เจ้าค่ะ
ตรงๆปูซื้อมาแล้ว10 ใบเนี่ย29เนี่ย
โอ้สาธุโอ้ปู่มั่นใจมาก
ได้ 10 ใบแล้วก็449เนี่ยได้2 ใบนะ
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ยังหาสั่งพวกนี้946เนี่ยนะก็196อยู่ยังไม่ได้สักใบนะ
อืม จ้า อืมค่ะปู่
ไม่ตรงที่เลขต้องการนะ
จ้า มี
ฝนตกไหมสามวันนะฝนตกไหม
ไม่ตกเจ้าค่ะแต่อากาศครึ้มครึ้มมา2 วันแล้วเจ้าค่ะ
โอ้โหที่นี่3 วันซ้อนยังไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้บอกมาตกฝั่งนี้มั่งเจ้าค่ะแรงมากเลย
เนาะสาวนานะ
ค่ะปู่จ้าให้
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะสาวนานะ
สาธุ
FC ทุกคนนะ
สาธุเจ้าค่ะ
มีเงินใช้กันอย่าเจ็บอย่าจนเลยเงินทองไหลมานะจาริติเลย
สาธุ
จะเดินไปเหนือมาใต้ก็ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุ สาธุค่ะ
ทางช่องขอให้กิจการทางช่องเจริญรุ่งเรืองเลยมีความสุขทั้งครอบครัวตลอดปีตลอดไปเลยเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุเลยเจริญพรเลยุสาธุ
สาธ สาธุนมัสการเจ้าค่ะ เอาค่ะ FC เดี๋ยวจะทวนตัวเลขทอค่ะของปู่พิษณุโลกให้ฟัง โค้งสุดท้ายโทรด่วนเลยจ้ะปู่งวดนี้โทรด่วนมาให้สาบนาเอามาฝากพี่ตอนน้องให้ไปหาจับ3ตัวไว้อาจมีเฮรางวัลที่1ปู่ว่าจ้ะ วิ่งบนไปที่2กับ4จ้ะ196 946 จ้ะ แล้วก็สองตัวคือ 46 กับ 96 เอาตรงๆเลยปู่ว่า ตรงๆเลยบ่ต้องกลับจ้ะ สำหรับล่างจับให้แค่ 29 กับ 49 สองตัวแข็งๆพี่น้อง ตรงๆไม่ต้องกลับ แต่ปู่ไปหานี่ 29 ไว้หลายแล้ว ปู่ว่าเป็น 10 ใบแล้วจ้ะ กะประมาณนี้ อันนี้เบิ่งของปู่เด้อนี่ งวดว่างหัน 26 ตรงๆ แต่ว่าให้บนออกล่างพี่น้อง ค่ะ ตามนี้ ค่ะ ผู้ใดเห็นสถิติของปู่ก็เดินดีเด้อค่ะ สำหรับหลวงพ่อพิษณุโลกนี่ เป็นตัวเลขบอกบุญจ้า ผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะ สร้างแท็งก์น้ำเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาค่ะ อีก 3 เดือนเนาะค่ะ สิมีกฐิน ปู่ก็สิรวบรวมจนได้แห่กฐินพุ้นละพี่น้อง รวบรวมซอยได้จ้ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญ อันนี้คือต่องวดที่ปู่ให้มา ต่องวดกับโค้งสุดท้ายบ่ทิ้งกันไกลเด้อค่ะ ก็ยังคงใกล้เคียงกันคือ 96 แต่ปู่ให้ต่องวดนี่ 44 แต่ปู่มาเปลี่ยนเป็น 46 โค้งสุดท้าย เอาแคปหน้าจอเอาค่ะ ทั้งต่องวดทั้งโค้งสุดท้าย เลขบ่หนีกันไกลค่ะ 9449 นี่ ปู่ยังให้กลับไปกลับมาอยู่นี่ แต่เปลี่ยนไป 90 หรือแม้เป็น 29 เอาพี่น้องค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจค่ะ แล้วค่ะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญสามารถโทรหาปู่ได้โดยตรงเด้อ หรือผู้ใดอยากไปเพื่อนบ้าน โทรหาปู่ได้โดยตรงจ้ะ ปู่มีเพื่อนบ้านแบ่งปัน 0943137301 ค่ะ เอาเฮงๆรวยๆปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ